ทุกคนรู้หรือไม่ว่าใน Roblox Brookhaven RP นั้นน่ะ สามารถขับเรือได้ โดยมันจะมีรูปม้าตรงนี้พอมันมีนะครับ นี่นะครับ ให้ไปที่ตรงเรือตรงนี้ นี่แล้วก็ เดี๋ยว นี่แล้วเราก็จะมีเรือ แล้วก็ให้ขึ้นตรงสีดำ เอ๊ะแล้วเราก็ขับได้ เอาก็ไปลองทำกันดูได้เลยนะครับ นี่ ขับเรือสนุกจังเลย แถมมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ มีเรือขนส่ง
มันไม่มีนิยามนะครับ
ใครอยากลองทำก็ทำดูกันได้นะคะ ขอบคุณครับ
เสียหาย
ขอเปิดด้วย
ประมวลทั้งหมดอะไร
อะไรเนี่ย
ถ้าเราทำถึงที่สุดแล้วเนี่ยก้าวไกลเขาพึงพอใจ
Welcome to your life.
รวมโดยรวมแล้วไม่มีผลกระทบไม่
Baby.
ได้หรือเปล่า
เอาแต่เขาก็เถียงหนักแน่นไงบอกว่าโอ้ถ้าคุณไม่มี112นี่คุณได้เป็นนายกไปแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ครับอย่างภูมิใจไทยอย่างเงี้ยเขาโหวตไม่เห็นชอบแล้วนะจะมาโหวตให้คุณพิธาในรอบสองคงเป็นไปได้ยากเหมือนกัน
เอาละขอบคุณครับ บ๊ายบาย ใครอยากลอง